คอชอแดงทั้งแผ่นดินจากทั่วทั้งประเทศที่เดินทางมาถึงในวันนี้ <_ C 1> ผมมีสองเรื่องที่ต้องการจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนและสื่อสารมวลชนประเด็นแรกคือการประชุมของพพบบสโดยนายสุเทพเพื่อสบัน ที่ระดมแกนนำมาจากทั่วทั้งประเทศทั้งหมดโดยใช้ตึกสันติไมตรีท้งเนียบรัฐบาลเมื่อเวลาบ่ายสองโมงโดยนายสุเทพได้อธิบายความยุทธศาสตร์การต่อสู้ในครั้งสุดท้ายของสุดท้ายสุดท้ายนี้ว่าโดยนายสุเทพเชื่อบัน จะใช้เวลาในวันนี้วันพรุ่งนี้คือการประชุมระดมกับมวลชนและองค์กรต่างๆในส่วนของกบกสให้ครบถ้วนซึ่งจากเดิมนั้นประกาศว่าจะใช้วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ลุยเลยแล้วก็วันจันทร์จะให้ข้าราชการมารายงานตัว ก็เป็นการปรับวิธีการใหม่วันนี้พรุ่งนี้เตรียมความพร้อมวันจันทร์ก็จะเริ่มต้นในการปฏิบัติการและก็จะไปบรรจบระหว่างวันที่ 23, 24, 25และ26และถ้า26ปฏิบัติการไม่สำเร็จวันที่27 นายสุเทพจะไปวอบตัวเรื่องเชื่อหรือไม่เดี๋ยวว่ากันอีกทีโดยภารกิจของสุเทพที่ประกาศไว้ก็คือว่าภารกิจแรกคือเดินทางค้นหาบาารรดาคอรมอชุด ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเวลานี้ทั้งหมดที่นำโดยนายนิวัฒน์ทำรงมุลทรงไพศาลและคณะรัฐมนตรีทุกคนเพื่อจะเข้าไปจับตัวและให้เขียนใบลาออกและจะนำใบลาออกทั้งหมดมาดำเนินการเป็นกระบวนการหนึ่งในการแต่งตั้งนายกมาตราเจ็และจะอ้างมาตราอื่นเกี่ยวข้องซึ่งความจริงนะแล้วแล้วนัน ไม่สามารถปฏิบัติการได้เพราะฉะนั้นในสุเท,ทือร,ร,ร,รุปันก็ประกาศว่านอกจากภา,ารกิจการไปจับตัวบรร,วรดารัฐมนตรีแล้วยังจะระงมประชาชนเป็นกานและถ้ายังไม่สำเด็จในวันจันทร์ที่26ซึ่งเขาจะปฏิบัติการใหญ่คือ23 24 25 26 หลังจากนั้นท้าไม่สำเร็จก็จะตัดสินใจไปพ่อบคัวโดยอ้างว่าบ้านเมืองเสียหายมามากแล้วผมได้ดูการน,นั่นแถลงของนายสุเทพและคณะแววตานิพิตตแต่ละคนเมื่อคืนนี้ในเวนทีกอบสอนั้น อยู่ในสภาพที่สติแตกกันหลายคนสุเทพนั้นหลังจากสติแตกที่หน้าสภาแต่มาจัดอารมณ์กันถ่ายเพื่อที่จะมาปลุกวั่กันต่อผมจึงเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ว่าเราจะประมาทในสถานการณ์นี้ไม่ได้เลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรากับนายสุเทพเทพเื่อสุวรรณถ้ามีเพียงแค่เรากับสุเทพเทพเื่อสุวรร วันที่2 7หรือระหว่างวันที่2 7ตำรวจอาจจะเข้าไปจับวันไหนก็ได้แต่ว่าส่วนว่าจะตัดสินใจมอบตัววันที่2 7ผมดูสภาพการแล้วนะั้นทางเนื้อของสุเทศเหลือน้อยอย่งดงนี้แต่เราก็รู้ว่าปฏิบัติการนี้ มันหาใช่มีเฉพาะสุเทพเพื่อสุนรได้วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาซึ่งไม่ได้ออกมาแถลงข่าวร้อนๆแต่ว่าได้ให้ข่าวผ่านคุณว่าสนานาโนนว่าเพื่อเป็นข้อความที่ตรงกันว่าในกรณีที่ผมตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา จะรับเป็นนายกคนกลางใช่หรือไม่คนเอกประยุทธ์บอกว่าแต่ฝากสื่อไปถามว่าถ้าไม่เป็นจริงตามที่พูดคนที่พูดจะรับผิดชอบหรือไม่มีแต่คนชอบพูดให้คนอึ่นเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบสื่อช่วยบันทึกไว้ด้วยว่าพูดอะไรไว้บ้างแล้วไม่จริงก็ลืมแต่คนที่ถผมพาทิงเสียหายไปแล้วผมรับผิดชอบครับคนเอกประยุทธ์แห่งรั แต่ถ้าผลเอกประยุทธ์จะบัดสัตว์รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบต,ต่อชะตากรรมของประเทศไทยอย่างไรผมเรียนกับพี่น้องว่าในตลอดระยะเวลาสามวันนี้ท่วงทํานองที่ผมมีถึงพลเอกประยุทธ์ คือการนำข้อมูลมาสอบถามว่าไปไปมามานะ้นนายกนลางคือพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่ตลอดระยะเวลาถามวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดเองแต่ฝากผ่านว่าสนานา,านวา่าไปผมก็ฝากผ่านสื่อมวลชนเส้นเดียวกันถ้านายจตุพรพูดไม่จริงนายจตุพรรับผิดชอบ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ประบ,บัดสัตว์ต่อประชาชนพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบยังไงเพราะสถานการณ์น,นี้เราจะมองเพียงแค่สุเทพเพื่อสุบรรณไม่ได้สุเทพจาระวัดตั้งแต่วันที่19 20 2 1าี สุก23ในเรื่องระดมใายเสาร์ที่24อาทิตย์ที่25และก็ไปปิดท้ายถุงคนในวันจันทร์ที่26ตลอระยะเวลาที่ผ่านมานน้นคทำที่ว่าถ้าพไ่น้องออกมาแล้วไม่ชนะจะไปวอกตัวนะ่อนนี้อาจจะเทศกันหลายครัง้งหลายคราวเหมือนกับเรื่อง เด็กเรียนแแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าอยู่ในสภาพที่จนกรอบแต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่ายังมีอีกหลายกระบวนการบรราลวรอดในสอวน,นั้นยังไม่หยุดนะครับสอวสัญหากลุงมรีสิยังไม่ได้หยุดในการปฏิบัติการการขับเคลื่อนในส่วนของกองทัพ ก็เป็นที่น่าสังเกตเพราะฉะนั้นไปชจะปรับกบระบวนทัพกันมาที่เรานันหมายชุมนุมใหญ่17 18 19ขอให้แต่ละพื้นที่ทั้งประเทศระดมคนสลับกันต่อ20 21, 21 22 23 24 25 26และ27 โดยระดมสูงสุดในห่วงเวลา 23, 24, 25, 26, 27อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องว่าส่วนของสุเทศนี้นะครับจบสนิทในเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอนแต่องค์ประกอบืนซึ่งเราจะต้องประดิสถานการณ์อย่างรอบา้าน เราไม่อาจมองได้เฉพาะสุเทพเพื่มมันเราต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาเกือบ6เจ็ดเดือนของสุเทพเพื่อสุบานนั้นทุกองค่อนได้เข้ามาร่วมในกระบวนการนี้เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนั้นเราก็ต้องรู้ว่านี่เป็นการระดมกครทังสุดท้ายของเขานี่เป็นเพื่อสุดท้ายในชีวิตของสุเทพเพื่อสุบาน เพราะฉะนั้นเราก็สมาธิได้เราต้องเตรียมพร้อมทันสูงสุดและก็คอยควังสัญญาณในแต่ละเรื่องราวที่จะปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าภาระหน้าที่ของนองปงนั้นเราไม่มีวันาพาประชาชนมา่ายแพ้โดยเด็ดขาดและจุดยืน นั่นคือไม่เอานายกคนนอกไม่เอานายกที่มาจากระบอกปืนด้วยการยึดอำนาจดังนั้นเมื่อเงือง่อนไขสองข้อนี้ได้มีการปฏิบัติเท่ากับว่านั่นเป็นการลงนางประชาธิปไตยการยกระดับการต่อสู้ของรปชก็จะเป็นไปตามกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เรียนไมรอพบกันนัทุษว่าที่คนเที่สุเทพจะมาจับเธอที่น้องที่เคารพครับเรียนว่าสถานการณ์ทางการเมืองถึงวันนี้ถามว่าเราเชื่อคำพูดของสุเทพเทือกสุบรรณหรือไม่ ว่า26ไม่จบ27จะมอบตัวผมก็เรียนไปยังคุณสุเทพด้วยความเคารพและเกรงใจนะครับแต่ถ้าเชื่อมึงเนี่ยเกิดลูกเป็นควายละ่ะ <Shout out> อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ ถ้าดูสถานการณ์แวดลอ้อมการประกาศยะมอบตัวคราวนี้ใกล้เคียงกับความจริงที่สในบรรดาการประกาศลบครั้งสุดท้ายของนายสมเทพเพื่อสุพรรณที่ผ่านมาเพราะสถานการณ์เราประเมยว่าเขากำลังจนมุมจริงๆและถ้าหากว่ายืดยาวไปกว่านี้ สิ่งที่จะเกิดกับการชุมนุมของนายสุเทพก็คือการสูญสลายความน่าเชื่อถือการสูญสลายความชอบธรรมจนอย่าว,ว่าแต่เป็นลุงก,กำนันอบนเวทีเลยหลังการชุมนุมจะเดินถนนไม่ได้สักเส้นเดียวหรือแต่บางเส้นในจ,จังหวัดสุ่าษฎานี <polls> <polls> ผมจึง อยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศวันนี้เป็นโอกาสดีที่สุดแล้วในรอบกว่าหกเดือนที่ผ่านมาที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองจะต้องออกมาเรียกหาสัจจัจากนายสุเทพเพื่อสุ้ันสถานการณบ้านเมืองที่วุ่นวายวันนี้ ถ้าไม่มีการชุมนุมของสุเทพเสียกลุ่มหนึ่งไม่มีกรปปสออกมาอารวะเดินโน่นเดินนี่เท่ากับวิกฤตนี้คลี่คลายลงไปได้เกือบร้อยเปอร์เซนต์ในสถานการณ์เฉพาะหน้าเมื่อสุเทพยุติการชุมนุมก็จะไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งเมื่อไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งประเทศก็มีทางออกได้ตามกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อประเทศมีทางออกได้ตามกระบวนการประชาธิปไตยก็จะไม่มีการรัฐประหารไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญไม่มีการปราบปรามประชาชนไม่มีการบาดเจ็บล้มตายไม่มีการสูญเสียและไม่มีกลวยมหาภัยต่อไปผมจึงเรียกร้องให้เป็นกระแสเลยครับประชาชนทุกคนทุกกลุ่น ท่านอาจจะไม่ใช่คนเสือ้อแดงก็ได้ท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมีความคิดจะออกมาชุงนุมกับใครไหนเลยแต่ต้องเรียกร้องต่อสุเทพบอกว่า27จบเป็นจบม่อตัวคือม่อตัวต้องสร้างกระแสี้มีสำนวนไทยเขาใช้สำหรับคนตลกตะแลงแบบสุเทพผู้สุดท้ ว่ามากอกสามตกะกร้าก็ปาไม่ถูกแต่เที่ยวนี้คนไทยทั้งแผ่นดินต้องช่วยกันส่งเสียงว่าสุพีถ้าหากลิกลิกล้นอีกครั้งแน่นอนมากอกสามตกะกร้าปาไม่ถูกแต่รองเท้าคนไทยทั้งประเทศผมก เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วครับจับสุเทพให้มั่นในพันธสัญญานี้แล้วบ้านเมืองเดินต่อได้ทันทีหน่วยงานองค์กรใ,ใดๆไม่ต้องไปเจรจาไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วขอเพียงทุกคนช่วยกันไม่ให้ความร่วมมือกับสุเทพเพื่อสุบรรณ27พฤษภาคมนี้ประเทศทุกตงความวุ่นวายทันที เดินหน้าไปสู่งานเลือกตั้งตามวิถีาาทางประชาธิปไตยทันทีสุเทพเรียกร้องการชุมนุมสูงสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมเรียนว่าถ้ายังไปสนับสนุนยังไปชุมนุมกับสุทเทพเหตุการณ์ก็ไปจบสุทเทพยึดอำนาจได้ การต่อสู้ทานการเมืองกันหนักกว่าที่เป็นอยู่เพราะคนแสดงจะข้ามเจ้าพระยาไปไล่หักษาที่ปักถึงเทพเือสุวรรไปไล่นายกเหนือที่ททถึเทพตั้งเพื่อนแต่ถ้าประชาชนไม่เข้าไปสนับสนุนประชาชนไม่เข้าไปขานรับพ้า27พฤศภาคมสูเทพเพื่อสุวรรณมอบตัวยุติการชุมนุม ก้รนำนปชก็จะาหาเรือกันแล้วก็อาจจะประกาศยุติการชุมนุมด้วยทางพิษภัยของระบบประชาธิปไตยไม่มี้ะแต่ภาระหน้าที่ของนปชและคนเสื้อแดงไม่ได้มีเพียงแค่ออกมาไล่สุเทพเข้าพุทธเรามีภาระสำคัญที่มันใหญ่กว่านั้นคือการปกป้องประชาธิปไตย ถ้าทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติทุกอย่างกลับเข้าสู่กฎกตรกาของบ้านเมืองนั่นก็หมายความว่าทุกอย่างก็จะคืนสู่สาภาพเดิมไม่มีการชุมนุมอยู่ณที่นี้แต่ถ้าหากหลัง27พฤษภาคมยังมีการพยายามยึดอำนานจะยังมีการพยายามจะตั้งนายกมาตรา7นายกอนอกนกฎหมายนั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณามีมติ อีกครั้งหนึ่งอีกประการหนึ่งครับท่านทีบรบเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเพราะเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีด้วยแล้วนายสุเทพประกาศชัดเจนว่าจะตามไล่ล่าจับตัวครรมที่เหลืออยู่ทันทีน ผมก็ต้องเรียนว่านายสุเทพเพือกสุบรรณกำลังประกาศสิ่งที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงขึ้นในบ้านเมืถ้าประเทศนี้คนเป็นรัฐมนตรียังหาความปลอดภัยไม่ได้ยังถูกทุกทามคนคลมกูืแบบนี้นะนักประสาอะไรกับประชาชนคนเดินยทั่วไปก็นี่ไงครับคนไทยเลยบางทายเพียงเพราะใจแท็ด้วย ผมเนี่ยก็หน่วยงานราชการเท่าไหายแล้วผมเรียกร้องถ้าที่จะกองทัพด้วกว่าท่านจะเพิกเฉยให้สุเทพประกาศแบบนี้ทําแบบนี้อยู่ได้อย่างไรท่านจะให้สุเทพประกาศที่อานาจประกาศตออาบดประกาศจับกุ่คนเป็นรัฐมนตรี โดยที่ไม er. ่มีท่าทีใดๆหรืออย่างไรผลเอกประยุจันทร์โรชาแถลงการข้อที่8ข้อที่9ของท่านมีไหมถึงสุเทพเพื่อสุบรรณโดยเฉพาะแต่เพื่อให้สมน้ำสมเนื้อกันนะครับในเบื่องต้นผมเอาอย่างนี้ก่อนสุเทพประกาศว่าตั้งแต่วันนี้ประชาชนพบเบาะแสชนะรัฐมนตรีที่ไหน อยู่บ้านไหนคอนโดไหนเซเผาไหนใหนแ้แจ้งที่มวลมหาประชาชนจะบุกเข้าจับกุมทันทีต่อความการุณาท่านอย่าได้ทําอย่างนั้นเลยครับมันผิดกฎหมายท่านมีความผิดเข้าข่ายสคมคบกันก่อกะบุกและก่ออาญากรรมต่อคนที่เป็นเป้าหมายการบุกทั่วกุกตัวเอาไอ้แบบที่ผิดกฎหมายดีกวา่าแกนนำกอปปสวันวนี้ ถูออกหมายจับ30มสิบรายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประชาชนพบเห็นแกนนำกปปสที่ไหนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พอให้แจ้งมาที่ แต่สุวรรณก็มีแซ่เผาใครต่อใครก็มีแซ่เผา,าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปพี่น้องประชาชนที่ต้องการความสุขเพื่อจับจูดประเทศไทยต้องการให้กฎหมายเป็นกฎหมาย,พบ,บายพ,าพบเบาะแสพบเซ่เผาพบคอนโดพบร่องรอยของคนพวกนี้เอามาเปิดเผยและกดแจ้งต้องการที่จะ ไม่ต้องอยู่สบายกันสักข้างหนึ่งนะให้แดงมาเห็นรถไปตรงไหนเห็นไปขึ้นคอนโดตรงไหนไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ไหนไปพักเสฟเท่าไหนได้โปรดกรุณาช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งให้เราทราบไม่ได้หมายความว่า ผมจะชวนคนแสดงไปจับเขาเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองแต่เราจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการเพราะเราอยู่ภายใต้กฎหมายประเด็นสุดท้ายครับขณะน,นี้ผมได้ข้อมูลเชื่อถือได้ว่าแผนการที่สุเทพเตรียมไว้ในการประชุมร่วมกับรับทวิสาหกิจต่างๆคือการจะสั่งการ ให้พนักงานรัฐวิสาหกิจหลายแห่ยุติการให้บริการสาธารณูปโภคต่อประชาชนเช่นไฟฟ้าประปาโทรศัพท์หรืออือ่นๆเพือ่อให้เกิดความโกลาหลให้นำไปสู่การเลาจลผมขอประนาม แนวความคิดนี้ว่านี่คือความชั่วช้าและไม่รับผิดชอบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์และขอวิงวอนต่อพี่น้องชาวรับคาวิสาหกิที่อยากไปร่วมชุมนุมผมห้ามก็มห้ามไม่ได้แล้วครับเพราะทา่านไปร่วมกันมาตลอดแต่อยากจะเรียนว่าอย่าได้ไปรับคำบงการของสุเทพเพื่อสุบรรให้ทำเช่นนี้ ไม่มีใครได้ประโยชน์ไม่มีใครแพ้ชนะถ้าท่านยุติการให้บริการสาธารณูปโภคผู้ที่จะเดือดร้อนคือประชาชนคือคนใก้ชิดท่านเองคือครอบรัวของท่านเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนายสุเทพเทืสุบรรณคุณอย่าได้บังอาจทำเช่นนี้เป็นเด็ดขาด ผมประนามอีกทีเลยร่วงหน้าและพี่น้องที่กรลังมาไหลายครับการชุมนุมใหญ่ก็อย่างที่ท่านประธานรปชประกาศเมื่อสักคู่เราก็ต้องขยายวันให้ครอบคลุมสถานการณ์ด้วยไม่ใช่เราเป็นนักเลื่อนเหมือนมันนะครับแต่ว่า สถานการณ์มันขยายพื้นที่เวลาเราก็ต้องขยายตลออกมาชุมนุมเดินทางมาจากต่างจังหวัดให้เนืองแน่นมหาศาลอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนี้จนวันที่21พฤษภาคมฉลองการมอบตัวของสุเทพเพื่อสู้ร่วมกันพ่นี่เราจะมา tinhประเทศไทย đặt cho xuống sân thi đấu sân thi pháp hiền nha,เราจะ bay theo rót đi, hua na, công an, công địa điểm, trái tim của người, qua qua 6 tuần đã tham gia đi từ con Thank you.